สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle ไอ ที กับพี่อาร์ต xenonart .com ช่องของ Vlog เรื่องรถครับ และวันนี้เรามี FC ส่งรถมาปั้นนะครับ เป็น BMW Series สี่ สีเทาเหมือนที่เราเคยปั้นไปเลยครับ แต่ว่าความพิเศษคือวันนี้มีความแตกต่างตรงที่ครับเป็น สี่ สอง ศูนย์ ไอ เครื่องเบนซิน N ยี่สิบ ซึ่งจะบอกว่าหลายๆคนถามถึงว่าเครื่อง บี เอ็ม เนี่ยตัว N ยี่สิบ ที่เป็นเครื่องเบนซินเนี่ยที่วางอยู่ใน สี่ สอง ศูนย์ ไอ เอ่ย สาม สอง ศูนย์ ไอ ห้า สอง ศูนย์ ไอ ห้า สอง แปด ไอ เนี่ยมันดูแลรักษาอย่างไรราคาอะไรเท่าไหร่วันนี้ก็เลยถือโอกาสทำคลิปมาฝากเพื่อนๆให้ได้ดูกันฮะ เท่าที่ทดสอบขับเบื้องต้นเนี่ยรู้สึกว่าช่วงล่างอาจจะมีกักกุกกักบ้างเบาๆนะครับบางคนได้ยินบางคนไม่ได้ยินแต่ถ้าเกิดทดสอบรถบ่อยๆเนี่ยจะพอรู้สึกได้ว่าเฮ้ยช่วงล่างมันไม่ปกติในส่วนของเครื่องยนต์นะครับขับทดสอบดูเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติมากนักอีกทั้งเลขไมล์ประมาณ แปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลนะฮะก็คือรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่มันรู้สึกผิดปกติอีกทั้งเนี่ยเครื่องเบนซินของรถยุโรปนะฮะ หรืออย่างกรณีนี้คือเป็น BMW เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเครื่องดีเซลของ บี เอ็ม เองเพราะว่า ดีเซลของ บี เอ็ม มันจะมีจุดบกพร่องที่แบบเฮ้ยมันจะต้องเช็คจะต้องทำนะในระยะนี้ไม่งั้นมันพังอะไรอย่างเงี้ย แต่เบนซินเนี่ยจะเป็นที่แบบเสื่อมเสียตามสภาพนะโอ้โหนี่ทำมือเยอะมากเลยเนาะ บางจุดบางอย่างเนี่ยมันต้องรอให้มันเสียก่อนนะครับมัน pre-safe ไม่ได้แต่เรียกว่าระยะ แปดหมื่น กว่าเนี่ยก็คงไม่มีอะไรมากมายนะแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวไปเช็คแล้วก็ไป run ระบบแล้วก็พยายามทำในจุดที่เรามองว่าสมควรแก่การทำไปก่อน เอฟ สามสิบสอง ซีรีส์สี่ผมเคยทำไปแล้วรถผมเองนะครับเครื่องดีเซลคันนี้เป็นเครื่องเบนซินแต่ช่วงล่างเหมือนกันนะเป็นโช้คไฟฟ้าแล้วก็เป็นชุดปีกนกคันนี้นั้นก็ตามความคาดหมายครับตัวโช้คอัพเนี่ยมันมีอยู่สองตัวที่แรงดันตกสเปคมีรั่วซึมเบาๆไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่ากดแล้วเนี่ยมันคืนตัวช้าไปสองตัวตัดสินใจยกออกมาทั้งสี่ตัว overhaul ใหม่ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราเคยเช็คราคาแล้วเนี่ยโช้คไฟฟ้าถ้าเกิดเปลี่ยนใหม่เนี่ยเบ็ดเสร็จเหยียบแสนนะฮะก็เลยตัดสินใจ overhaul โดยการรื้อออกมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเปลี่ยนซีลยางแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปใหม่พอ overhaul เนี่ยควรจะ overhaul ทั้งสี่ตัวไม่ใช่ overhaul เฉพาะตัวที่เสียเพราะว่าของใหม่กับของที่ใช้แล้วมา แปดหมื่น กว่าโลนั้นแรงดันมันไม่เท่ากันการขับขี่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบมากนักจัดการ overhaul สี่ตัวครับค่า overhaul ไม่แพงเลย สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อตัว สี่ตัวรวมกันเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทแต่ถ้าเกิดใครตามดูกันมาตลอดก็จะรู้เลยว่าโดนแน่ๆครับทั้งเบ้าโช้คอัพยางกระแทกยางกันฝุ่นทั้งหน้าและหลังโดนยกชุดส่วนคันนี้นั้นโดนปีกนกตัวโค้งลูกหมากกันโครงหน้า ยางกันโคลงหน้า เท่านั้นเองส่วนที่เหลือนั้นยังอยู่ในสภาพที่ปกติดี ถัดลงมาก็รื้อระบบเบรกออกมา service ใหม่โดยการรื้อคาลิปเปอร์ทั้งสี่ล้อออกมาล้าง เช็คซีลยางต่างๆ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปใหม่ คันนี้ก็คือยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ตัวซีลยางไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้อง service แค่ถอดล้างทำความสะอาดแล้วประกอบกลับเข้าไปใหม่เฉยๆ ตัวผ้าเบรกด้านหน้านั้นปกติ ดังนั้นชุดเบรกหน้าไม่โดน โดนแค่ชุดเบรกหลังครับ เปลี่ยนผ้าเบรกหลัง เปลี่ยนสายไฟเตือนเบรก แล้วก็เจียจานเบรกด้านหลังใหม่ เสร็จแล้วก็ไปตั้งสูตรล็อก เบ็ดเสร็จจบไปที่ ห้าหมื่นเก้าร้อยห้าสิบสี่ บาท ซึ่งจะสูงกว่าคันอื่นๆที่เราเคยทำมา ปกติ บี เอ็ม เนี่ยช่วงล่างอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท แต่คันนี้อย่าลืมครับ เป็นโช้คอัพไฟฟ้าที่เรา overhaul ใหม่ มันก็เลยเป็น ห้าหมื่น กับอีกนิดหน่อยเทียบราคากับปีก่อนที่เราทำกันมาเนี่ย ผมมองว่าราคาปีนี้ปรับขึ้นไม่ได้เยอะหลักร้อยบาทต่อชิ้น เท่านั้นเอง โดยรวมแล้วถือว่ารับได้ เสร็จแล้วก็ไปเช็คตัวเครื่องยนต์ต่อ เครื่องยนต์นี่ต้องบอกว่าตัวเครื่อง N ยี่สิบ ที่วางอยู่ในซีรีส์สี่ สี่สองศูนย์ ไอ แล้วก็เป็นเครื่องบล็อกเดียวกันที่วางอยู่ในซีรีส์สาม สามสองศูนย์ ไอ และซีรีส์ห้า ยอดฮิตครับ ห้าสองศูนย์ ไอ และ ห้าสองแปด ไอ นั้นเป็น N ยี่สิบ ทั้งหมด Variant มันจะเปลี่ยนกันตรงที่กล่องควบคุมและชุดเทอร์โบทำให้มีแรงม้าต่างกัน ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่ดูแลค่อนข้างง่าย โดยหลักการแล้วเนี่ยจุดอ่อนแทบไม่มี มีแต่เสื่อมเสียตามสภาพ มันจะเป็นหัวเทียนคอยจุดระเบิดนู่นนั่นนี่ คันนี้นั้นหลังจากพยายามหาจุดที่จะต้องซ่อมแล้วเนี่ย ก็คือทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์ เพียงแต่ตัว oil เครื่องดูปีที่ผลิตแล้วค่อนข้างเก่า แล้วก็จากการรื้อดูด้านในเนี่ย มันเริ่มส่งสัญญาณจะผุ oil ตัวนี้ สามพัน กว่าบาทนะ ตัดสินใจเปลี่ยนไปเลยนะครับ เปลี่ยน oil เครื่องใหม่ แล้วก็เปลี่ยนประเก็นฐานกรอง เปลี่ยนประเก็น oil ใหม่ หมดแล้วครับกับเครื่อง N ยี่สิบ ในการ service ครั้งนี้ตัวอื่นๆนั้นยังไม่มีอะไรเสีย เพราะว่าต้องบอกว่าเครื่องเบนซินของ BMW นะ โดยเฉพาะเป็น N ยี่สิบ ที่ผมใช้มาหลายๆคันแล้วเนี่ย จุดอ่อนเขาไม่มี ถ้าเทียบกับตัวดีเซลที่หลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยพี่ครับผมซื้อดีเซลหรือเบนซินดีในสำหรับ BMW นะฮะ ผมบอกหลายครั้งเลยว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ซีเรียสกับการประหยัดน้ำมันขั้นสุดด้วยการซื้อน้ำมันดีเซลที่ราคาถูกกว่าเบนซินแล้วนั้น เครื่องเบนซินซ่อมถูกกว่าเครื่อง BMW เพราะว่าอย่างน้อยแล้วเนี่ยจุดอ่อนหลักๆอย่างชุดโซ่ timing ที่พอมันหย่อนหรือว่ารางโซ่พอมันเก่าแล้วมันแตกเนี่ยการ service ทีนึงต้องยกเครื่องออกมาจากตัวรถถอดเกียร์ออกมาเปิดฝาหลังเครื่องเปลี่ยนเฟืองเปลี่ยนรางดันโซ่สะพานดันโซ่เปลี่ยนโซ่เยอะแยะมากมาย รวมไปถึงจะต้องเปิดท่อ ไอ ดี มาล้างทำความสะอาดทั้งแล้วก็ทั้ง Regenerate ดี พี เอฟ ล้าง อี จี อาร์ ค่าขโมงขมเหลาแล้วพอรื้อออกมาเนี่ยจะต้องเปลี่ยนซีลใหม่หลายๆจุดในการเปิดแล้วประกอบเข้าใหม่ใช้ซีลเดิมไม่ได้ต้องเปลี่ยนซีลใหม่เปลี่ยนประเก็นใหม่ เป็ดเสร็จเนี่ยการ service ของเครื่องดีเซลกับเบนซินของ BMW ในเครื่อง ที่เป็นปีเดียวกันใช้งานมาระยะกิโลเท่ากันนั้นเครื่องดีเซล service แพงกว่าเครื่องเบนซินเนี่ยผมตีให้ มี ห้าหมื่น บาทอ่ะหลังจากเราตรวจเช็คทุกอย่างเสร็จแล้วก็จัดการถ่ายของเหลวทั้งคันครับไล่ตั้งแต่ตัวน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้ายและแน่ๆคือน้ำมันเกียร์ทุกๆ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน กิโลแนะนำเลยถ้าไม่อยากให้เกียร์คุณเสียนะครับยืดอายุการใช้งานเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ใช้น้ำมันเกียร์แท้หรือว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์ แซด เอฟ ก็ได้เช่นเดียวกันคันนี้ถือโอกาสถ่ายน้ำยาหม้อน้ำทิ้งถ่ายไล่น้ำใหม่ไปด้วยก็เบ็ดเสร็จในหมวดของเครื่องยนต์และของเหลวนะฮะเราจบกันไปขำๆที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองกับรถวิ่ง แปดหมื่น โล แล้วก็เพื่อความเรียบร้อยของตัวรถนะครับก็เรียกช่างหนึ่งคนเดิมนะครับหัตถเทพของเราในการมาเก็บรอยลักยิ้มผมเห็นหนึ่งรอยนะครับบนสันหลังคาด้านขวามือเดี๋ยวมาดูกันว่าช่างหนึ่งจะเห็นทั้งหมดกี่รอย สรุปนะครับคันนี้สภาพดีมากช่างหนึ่งเจอทั้งหมดกี่รอยครับ
อ่าทั้งหมดรวมตรงนั้นด้วยสามรอยครับผม
เฮ้ยสามรอยเองอันนี้ไม่เยอะไม่เยอะเจอเพิ่มอีกสองรอยใช่ไหมช่างหนึ่ง
ครับ
แต่ตรงไหนบ้างครับ
เนี่ยบางคนหน้าครับบางคนหน้าตรงนี้หน่อยหนึ่งแล้วก็ตรงนี้
บางคนหน้าตรงนี้อ่าตรงนี้อันนี้ตรงนี้แก้มหนึ่งนิดนึง
ครับผม
แล้วก็อันนี้ดุ้งออกมาหน่อยนึง
ครับ
ก็สองชั่วโมงผ่านไปดันลักยิ้มทุกๆรอยเนี่ยไป สองพัน บาทพร้อมกับเปิดโลกการดันลักยิ้มบนสันหลังคาเออเฮ้ยเหมือนที่เราดูในคลิปเมืองนอกเลยโอ้ช่างไทยก็ทำเป็นเนาะ ขยับขึ้นมาด้านในปุ๊บเนี่ยเริ่มจากตัวฟิล์มก่อนเลยฟิล์มเนี่ยเท่าที่ดูสภาพนั้นเป็นฟิล์มที่ติดมากับรถตั้งแต่ออกป้ายแดงก็ดูบางจุดเนี่ยเริ่มมีร่องรอยของการเสื่อมสภาพแล้วนะฮะก็เรียนเชิญคุณนกซาวสเตชันมาจัดการเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ซึ่งผมยังคงใช้ สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear เหมือนเดิมครับตอนนี้ราคาปรับขึ้นมานิดหน่อยนะครับอันนี้รอบคันบาน่าหกสิบรอบคันแปดสิบจบที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทขึ้นจากปีที่แล้วมาเนี่ยไม่มากนะฮะไม่กี่ร้อยบาทตีสักพันหนึ่งอะ แต่ละคนถามว่าเฮ้ยพี่จะมาใช้แค่ สาม เอ็ม ยี่ห้ออื่นไม่ดีหรออะไรอย่างเงี้ยคุณนกก็ชวนติดหลายแบรนด์นะมีอยู่แบรนด์หนึ่งเกรดใกล้เคียงแต่ว่าราคาแพงกว่ากันอยู่พันกว่าบาทซึ่งผมก็มองว่าอืม สาม เอ็ม ก็ happy อยู่นะวันนี้ก็ยังหาเหตุผลที่จะบอกตัวเองให้ขยับอีกพันกว่าบาทเพื่อได้ของใกล้เคียงกันมาไม่ได้อีกแบรนด์ที่ทำตลาดอย่างรุนแรงแล้วก็เป็นตัวที่หลายๆคนชมกันว่าเทพตัวนั้นเนี่ย Double Ceramic เขาบอกว่าแจ๋วที่สุดในตลาดแล้วนะฮะ สองหมื่น กว่า ผมก็ยังหาเหตุผลให้ตัวเองไม่ได้ว่าทำไมต้องชวน FC จ่าย สองหมื่น กว่าเพื่อติด Double Ceramic ในเมื่อ สาม เอ็ม Ceramic ณวันนี้ผมตอบโจทย์การใช้งานแล้วการอ่านบัตรทางด่วนอ่านป้ายเข้าหมู่บ้านอ่านได้ไวอ่านได้เร็วสัญญาณโทรศัพท์ไม่ต้องพูดถึงกันร้อนหายห่วงความมืดโอเคกลางคืนขับแล้วผมไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นแต่อนาคตนะฮะถ้าเกิดเราเจอนักป้ายยาแรงๆเราอาจจะมีการลองแบรนด์อื่นได้นะครับหรือสปอนเซอร์จะเข้าได้นะครับอันนี้ไม่ว่ากัน จุดต่อมาที่ไล่มาเนี่ยแน่นอนครับ standard package ของพี่อาร์ตเลยเนี่ย บี เอ็ม Series สี่ ไม่มีกล้องถอยเราก็จัดการติดจอ Android สิบจุดสองห้า แบบตั้งโซนเดิม หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทพร้อมกับกล้องถอยเบาฟุ้งอีก สามพันเก้าร้อย บาทยกชุดครับคุณจะได้ตัวจอ Android ที่ใส่ซิมได้เล่นอินเทอร์เน็ตได้เปิด Google Map เปิดสองจอเปิดนั่นเปิดนู่นเปิดนี่มาพร้อมกับกล้องถอยในราคา สองหมื่น กว่าบาทซึ่งผมว่าจบในตัวแล้วจังหวะเดียวกันเนี่ยผมก็ติดต่อ เอฟ ซี ท่านเจ้าของรถนะฮะว่าเฮ้ยพี่ครับตัวเนี้ยพี่ฟังเพลงในรถเยอะไหมเพราะว่ามี option ที่ผมเคยทำไปคือใส่ลำโพง audison ตรงรุ่นตรงเบ้าคู่หน้าคู่เดียวนะครับคู่หลังไม่ต้องเปลี่ยนและแล้วคำตอบที่ได้กลับมาก็ไม่เกินความคาดหมายครับ พี่ เอฟ ซี บอกว่าคุณอาร์ตจัดไปเลยอย่าให้เสีย ก็เลยจัดลำโพง audison ตรงรุ่นไปอีกหนึ่งคู่ครับลำโพงคู่นี้น่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับเฉพาะคู่หน้าพร้อมเสา tweeter แยกพลังเสียงได้ออกมานั้นหายห่วงครับเพราะเราเคยรีวิวไปแล้วนะจากจากคันเก่าอันนี้คงไม่ต้องรีวิวอะไรอีกแต่ว่าถ้าให้ดูลำโพงนะฮะตัวแม่เหล็กด้านหลังลำโพงนั้นใหญ่กว่ากันเยอะน้ำหนักที่จับนั้นหนักเบากว่ากันค่อนข้างเยอะ tweeter ก็แตกต่างเรียกว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ จุดสุดท้ายเป็นจุดอ่อนประจำรุ่นของ F Series BMW ทุกๆรุ่นเลยคือมือจับเหนียวเนื่องจากเขาใช้สียางเพื่อให้สัมผัสที่ดีแต่พอเจออากาศร้อนๆหรือว่าเจอระยะเวลานานๆมันจะเหนียวพอเหนียวคุณจับปุ๊บมันจะเหนียวติดมือบางคันเหนียวหนักๆเนี่ยมือดำเลยนะปกติเนี่ยผมใช้ของจีนของไต้หวันนะชุดหนึ่งประมาณ สองพัน กว่าบาทสำหรับสองประตูงวดนี้คุณนกเขาป้ายยามาบอกที่เขามีของใหม่มาเป็น High Quality เป็นเนื้อซิลิโคนที่คนขายบอกว่ารับประกันจะไม่เหนียวอีกตลอดชีพแต่ผมบอกว่าไม่ต้องตลอดชีพหรอกผมให้ เจ็ดแปด ปีอ่ะก็เก่งแล้วนะฮะซึ่งคุณนกแจ้งราคามา สามพันเก้าร้อย บาทแอบลังเล แต่พอแกเอาของมาให้ดูเนี่ยสัมผัสจับปุ๊บเฮ้ยอันนี้ดีจริงอันนี้คือต้องโดนเลยนะก็ตัดสินใจเปลี่ยนเป็น สามพันเก้าร้อย บาทไปแทนตัวธรรมดาส่วนใครที่ติดกับคุณนกเนี่ยถ้าเกิดติดลำโพงอยู่แล้วก็ลองคุยราคากันดูแต่ถ้าเกิดใครที่ไปติดเฉพาะมือจับเพียวๆก็จะราคานี้ครับ เอฟ สามสิบสอง นะฮะซีรีส์สี่เนี่ย สามพันเก้าร้อย บาทส่วน เอฟ สามสิบ สี่ประตูก็เป็น สี่พันเก้าร้อย บาทครับแต่บอกเลยว่า อธิบายยากมากเลยอ่ะแต่บอกเลยมันเป็นไอที่ที่แบบ must have สำหรับรถ บี เอ็ม F Series ที่มือจับเหนียวอันนี้คือเปลี่ยนเนี่ยให้สัมผัสผิวสัมผัสที่แบบเหมือน standard ทุกอย่างแต่คุณจับแล้วคุณรู้เลยว่าเออเฮ้ยเนื้ออย่างเงี้ยซิลิโคนแน่นๆอย่างเงี้ย มันคงจะไม่เหนียวอีก เอาเป็นว่าส่วนที่ตกแต่งไปต่างหากมาเนี่ยอีก ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ทุกอย่างเนี่ยจบครบๆเลยนะคะ ปิดท้ายด้วยการทำ coding ซึ่งผม coding เองก็เลยไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รวมถึงค่าบริการปั้นรถแล้ว ก็จะการโค้ดระบบนู่นนั่นนี่ให้พี่เขานิดหน่อย เบ็ดเสร็จซีรีรวมนะครับ สี่สองศูนย์ ไอ เอฟ สามสิบสอง คันนี้นั้นจบไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กว่าบาท เท่านั้นเองนะครับ กับการเก็บงานให้กับ พี เอฟ ซี ที่ไว้ใจผมส่งรถมาใช้บริการปั้นรถ ได้รถกลับไปแบบเนียนๆ ภายนอกใสๆ ภายใน Entertainment เต็มระบบ เครื่องเกียร์ช่วงล่างเช็คให้หมดขับไปได้อย่างสบายใจไม่ต้องกังวล หลายๆคนเนี่ยถามกันหลายครั้งนะครับว่าเฮ้ยพี่อยากดู ห้าสองแปด ไอ สามสองศูนย์ ไอ พี่ทำให้ดูหน่อย ต้องบอกว่าว่าอย่างซีรีส์สามถ้าใครอยากดูคันนี้เนี่ยให้เพื่อนๆตามรอยได้เลย เพราะว่า เอฟ สามสิบสอง เอฟ สามสิบ นั้นคือคัสซี base เดียวกันเปลี่ยนกันแค่ สอง ประตู สี่ ประตู ช่วงล่างปีนกปีนกนั้นเหมือนกันหมด ยกเว้นโช้คอัพที่เป็นไฟฟ้ากับโช้คอัพธรรมดาในตัว เอฟ สามสิบ สี่ ประตู เครื่องยนต์ตัวเดียวกันอารมณ์อะไรคือเดียวกันหมดเลยนะครับ ดังนั้นใครที่จะเล่นซีรีส์สามก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้ครับ ถึงช่วงล่างว่าราคาเท่าไหร่ตัวเครื่องต้องดูแล service ตรงไหนบ้าง ซึ่งต้องบอกว่ารถ แปดหมื่นถึง หนึ่งแสนโลนั้นไม่เยอะ เราเน้นของเหลวเป็นหลักน้ำมันเกียร์ให้ถ่าย อ่างเกียร์ให้ถ่าย ตัวเครื่องนั้นถ้ารถประมาณ แปด ปีขึ้นไป ถ้าเป็นไปได้เนี่ยแนะนำให้รื้อเปลี่ยนตัว oil เครื่อง เพราะว่าอันละ สามพัน สี่พัน บาท รวมค่าลงค่าแรงรวมซีลประเก็นหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไม่แพงแต่ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ จุดที่ตัวดีเซลชอบเป็นคือตัวโซ่ timing เครื่องเบนซินไม่มีปัญหาครับ คุณ save เงินไปเยอะ ในส่วนของ ซีรีส์ ห้า เอฟ สิบ ที่เป็น ห้าสองศูนย์ ไอ กับ ห้าสองแปด ไอ นั้นเป็นเครื่อง N ยี่สิบ เช่นเดียวกัน การดูแลรักษาก็คล้ายๆกันครับ เครื่อง N ยี่สิบ เป็นตัวที่ใช้กันแพร่หลายมากๆ เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วก็น่าจะพอเห็นภาพว่าถ้าเกิดคุณจะซื้อรถเบนซินมาทำควรจะเตรียมเงินเท่าไหร่ในการบำรุงรักษาซ่อมใหญ่ครั้งแรกแบบผมและจุดไหนที่ควรจะต้องทำ และในส่วนช่วงล่างของซีรีส์ห้าก็สามารถดูช่วงล่างของตัวเครื่องดีเซลที่ทำให้ดูแล้วได้ ถ้าเกิดรถวิ่งแสนสองขึ้นไปเนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยนพวกหัวเทียน เปลี่ยนแบตเตอรี่ เปลี่ยนมูเล่หน้าเครื่องเปลี่ยนสายพานผู้ที่สึกหรอตามสภาพนะครับรวมถึงเช็คพวกปั๊มน้ำท่อน้ำบนท่อน้ำล่าง แล้วก็ตัวหม้อน้ำมีการรั่วซึมหรือเปล่า ดูถึงตรงนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้างฮึกเหิมจะไปจัดเครื่องเบนซินมาหรือเปล่าว่าเฮ้ยซ่อมถูกกว่านะ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าบางคนชอบเบนซินบางคนชอบดีเซล ผมเองเนี่ยเป็นคนไม่ชอบดีเซลนะ แต่ปั้นดีเซลเยอะมากๆ เพราะว่าเพื่อนๆเรียกร้องกันมา แต่ถ้าให้ผมเลือกใช้ผมชอบเครื่องเบนซินมากกว่า ส่วนการประหยัดน้ำมันนั้นใครที่เพิ่งติดตามผมมานะครับบอกย้ำเลยว่าไม่ต้องถามนะครับว่าอัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่ผมไม่เคยจับการใช้งานจะเบนซินจะดีเซลเนี่ยในรถยุโรปเบนซ์ บี เอ็ม หลักๆที่ผมใช้แล้วกันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้กินน้ำมันนะเครื่องเบนซินน่ะรู้สึกว่าเติมก็ปกติอยากให้ประหยัดหน่อยก็ไปจูนเป็น อี ยี่สิบ สัก stage หนึ่งคือรถเดิมๆท่อเดิมๆไม่ต้องแต่งเลยนะฮะคุณก็ได้ความประหยัดน้ำมันมากขึ้นความกระฉับกระเฉงมากขึ้นความแรงที่มีมากขึ้นสำหรับผมผมมองว่าคุ้มค่าในมุมของการที่เราประหยัดเงินค่าซ่อมเครื่องดีเซลในจุดโซ timing จุดล้าง ไอ ดี ดี พี เอฟ นู่นนั่นนี่เอาก้อนนั้นมาจ่ายค่าจูนแรงม้า stage หนึ่งก็เป็นอีก option หนึ่งให้เพื่อนได้เลือกดูครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดมีรถที่ไม่สะดวกจะปั้นเองอยากให้ผมปั้นให้ก็ติดต่อทาง inbox ได้นะฮะมีบริการรับปั้นรถแบบมีค่าใช้จ่ายนะฮะ ส่วนคลิปหน้าเราจะพาไปดูอะไรหรือเราจะเอาอะไรมาซ่อมเอาอะไรมาขายนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะวันนี้ขอตัวไปตัดคลิปที่คาอยู่อีก สามสี่ คลิปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี บาย